กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด subscribe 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 ให้มิมี่ด้วยนะคะ ถึง1 ล้าน subscribe นะคะคนดูที่รักค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Mimi Light Lovely นะคะ ยินดีที่ได้เจอกันในปีใหม่นี้ค่ะนะคะ ปี 2566 หรือปีคศ 2023 นะคะ สวัสดีปีเถาะนะคะ กับแฟนคลับหรือว่า FC มิมี่นะคะ ติดตามกันเหนียวแน่นนะคะ หายไปหลายวันหลายอาทิตย์นี่ก็มีเรื่องนิดหน่อยถ้าใครเป็นแฟนคลับมิมี่ก็จะรู้ใช่ไหมว่ามิมี่มีดราม่านิดหน่อยนะคะ ออกข่าวเลยนะคะ ออกข่าวช่องสีม่วงนะคะแต่เป็นช่องเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ช่องหลักนะคะ ก็เขา หาว่ามิมี่ไปดูดเงินอะไรไม่อยากจะคุยแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวตามดูเอานะคะเอาเรามาพูดถึงสิ่งดีๆกันดีกว่าของปีนี้นะคะ ก็คือ ในหัวข้อวันนี้ก็คือ1ปี 2023 นะคะ เลิกทาสมนุษยชาตินะคะเหมือนมิมี่ไปกอบกู้เอกราชอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมิมี่ท้าให้ไปแบบโหนกระแสนะคะกับนักข่าวคนนั้นนะคะ ออกโหนกระแสไปเลยนะคะ ออกโหนกระแสไปเลยนะคะเรื่องเขามีทุกคนบอกว่าเดี๋ยวมิมี่จะโดนไปลากไปตบกลางสี่แยกใช่ไหมก็แบบว่าอ๋อขอแค่ มิติที่5เข้าไปอยู่ในความทรงจำของคนทั้งประเทศนี่ก็เรียกว่าคุ้มแล้วนะอะไรเงี้ยเรียกว่าเอาตัวเข้าแลกแล้วเรียกว่า <laughs> วีรชนหรือว่า เลิกทาสประเทศไทยเลิกทาส ของการเป็น เลิกทาสของการเป็นเมทริกทาสนี้นะคะ ก็จึงได้จั่วหัว วันนี้นะคะในการเลิกทาสของมนุษยชาตินะไม่ใช่เลิกทาสเหมือนที่ รัชกาลที่5นะนี่คือเลิกทาสของ ออกจากเมทริกนะคะแล้วก็ เข้าสู่ยุคใหม่ยุคอควาเรียสยุคมิติที่5นะคะ อ่ะ ขออนุญาตขายของกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะมิมี่ขาย กระเป๋าแล้วก็เสื้อมิติที่5ใครสนใจก็ทักไปที่ใต้ล่างนี้นะคะ Facebook นี้นะคะ ก็ สนไปชมไปฟังกันเลยนะคะ ทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อนะคะ อุดหนุนมิมี่ด้วยนะคะ โอเค
สวัสดีค่ะ Mimi Light Lovely นะคะ นี่คือกระเป๋าเดินทางนะคะ กระเป๋าเดินทางมิติที่ 5 สวยเท่นะคะ 890 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ของมันต้องมีนะคะ เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ มิติที่ 5 นะคะ คือเสื้อ Lightwalker Stasis ที่แท้ true นะคะ ราคา 1,890 บาทนะคะ นี่คือสิ่งที่แท้จริงนะคะ นี่คือเสื้อโปโลนะคะ 690 บาทส่งฟรีนะคะ มีสีชมพูนะคะ สีขาวนะคะ สีเขียวนะคะ สีม่วง และสีแดงสดนะคะ ของมันต้องมีนะคะ ประกาศให้โลกรู้นะ คุณช่วยให้ผู้อื่นหรือคนอื่น หรือคนบนโลกตื่นรู้ได้ด้วยเสื้อนี้นะคะ เวลาคุณใส่นะคะ คนจะถามหรือคนทั่วไปจะถามนะคะ ว่ามิติที่5คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะอธิบายว่ามิติที่5คือยุคใหม่ เป็นของระดับจิตสำนึกนะคะ แล้วก็อธิบายให้เขาฟังแบบคร่าวๆในการที่คุณเข้าใจในมิติที่5นะคะ และประกาศให้ มิติอื่นโลกอื่นนะคะจักรวาลอื่นหรือมนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งใดก็ช่างที่อยู่บนโลกนี้ที่เป็นมิติทับซ้อนอยู่นะคะ ให้เขารู้ว่าคุณจะเดินทางไปมิติที่5ว้าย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 
เมื่อกี้ <laughs> ลาวล้มลาวล้มนะคะ นี่สีแดงสดนะคะ สวยมากเลยนะคะ ประกาศให้โลกรู้แล้วก็ทุกคนรู้นะคะ ว่าคุณจะไปมิติที่5นะคะ ของมันต้องมีนะคะ ทุกมิตินะคะ นี่คือเสื้อโปโล 990 บาทนะคะ ต่างกันยังไงเหรอนะคะ คือต่างกันที่เนื้อผ้าแล้วก็ลูกเล่นนะคะ แล้วก็การผลิตนะคะ เห็นไหมมีลวดลาย มีการผลิตที่ยากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือสีเขียวนะคะ ไม่ได้เอามาใส่ร่วมด้วยนะคะ นี่คือ 990 บาทเหมือนกันนะคะ มิมี่สูง 167 นะคะ แล้วก็หนัก 54 นะคะ ใครที่เป็นผู้ชาย 180 นะคะ ใส่ได้ทั้งหมดนะคะ ใส่100 สูง 180 แล้วก็หนัก 70 นะคะ มิมี่ให้เขาใส่ดูแล้วนะคะ ใส่ได้นะคะ รับรองว่าใส่ได้แน่นอนนะคะ เสื้อเราเบอร์ใหญ่นะคะ นี่คือของมันควรมีนะคะ ของมันควรมีนะคะ ประกาศให้โลกและจักรวาลแล้วมิติอื่นโลกคู่ขนานอื่น หรือว่ามนุษย์ต่างดาว หรือว่ามิติไหนให้รู้นะคะ ว่าคุณจะไปมิติที่5 แล้วก็ทำให้เขารู้นะคะ เวลาคุณใส่นะคะ ผู้คนมากมายรอบข้างคุณที่เป็น คนรู้จักหรือไม่รู้จักก็แล้วแต่นะคะ จะถามว่า เสื้อมิติที่5คืออะไรอะไรคุณก็จะอธิบายให้เขาฟังนะคะ ว่ามิติที่5ก็คือสิ่งที่ มิติที่เป็นยุคใหม่ มิติที่เป็นการยกระดับจิตเป็นมิติที่มีระดับจิตที่สูงขึ้นอะไรเงี้ยเป็นการที่ บอกใบ้บอกกล่าวหรือประกาศเป่าประกาศให้มวลมนุษยชาติได้ตื่นรู้ไปด้วย คุณใส่เสื้อไปด้วยแล้วก็ประกาศให้รู้ไปด้วยนะคะ สวยงามอย่างยิ่งสวยงามมากนะคะ เหมาะสมที่คุณจะมีเก็บไว้ตัว2ตัว3ตัวหรือหลายๆตัวนะคะ เพื่อที่จะเท่สวย นะคะคูลนะคะ แล้วก็
เป็นที่ชื่นชอบกับ มิติอื่นนะคะ มิติอื่นเขารู้นะคะว่าการ Ascension การไปมิติที่ 5 ของบนโลกนี้ค่ะมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือการที่คุณล้ำหน้าคุณล้ำสมัยคุณ มีความ in trend นะคะก่อนใครในโลกนี้เลยด้วยการใส่เสื้อมิติที่ 5 นะคะ เพราะการไปมิติที่ 5 ก็คือสิ่งที่แน่นอนและแน่นอนที่สุดไม่มีทางที่จะ เป็นอย่างอื่นไปได้นะคะ นี่คือเลือกได้เลยนะคะตามสีที่ชอบนะคะ แต่สีชมพูนี่คือจะมีแต่ไซส์ผู้หญิงนะคะก็คิดว่าผู้หญิงคงจะใส่สีชมพูนะคะ ผู้ชายคงไม่ใส่นะคะ นี่คือสิ่งที่เลือกตามใจชอบเลยนะคะ สวยเท่นะคะ ดุดันกล้าหาญนะคะ มีพลังมีอำนาจ มีพลังบวกความถี่สูงนะคะ ซื้อกับแบรนด์มิมี่นะคะ มิมี่ผู้ที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณมิติที่ 5 ที่ทางตรงถูกต้องและเก่งที่สุดเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะคะ ก็จะได้พลังงานความถี่สูงและความที่แบบว่า ยกระดับเผ่าพันธุ์มนุษย์นะคะ ให้คุณรู้สึกฮึกเหิม คุณรู้สึกใจฟู คุณรู้สึก มีความรู้สึกที่แบบว่าความถี่สูงสนามพลังงานกว้างออร่า แผ่แสงอะไรเงี้ยมีแสงออร่า มีสนามพลังงานนะคะ สมควรอย่างยิ่งนะคะ ทักมาได้นะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
ดูกันแล้วใช่ไหมนะคะว่า ขอบคุณขอบใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนมิมี่นะสนใจ ผลิตภัณฑ์ของมิมี่นะคะอันนี้โชว์ขึ้นมานะคะ วันที่ 13 เดือนนี้นะคะ เดือน 1 นี้นะคะ ก็จะไปสัมมนานะคะ ลอง add ไลน์คุยกับโค้ชนาตาลีดูนะคะว่า ใครสนใจที่จะไปเข้าร่วมแล้วเจอตัวมิมี่นะคะบัตรราคา 1111 นะคะ 1,111 บาทอะไรเงี้ยเป็นงานของโค้ชนาตาลีนะคะมิมี่เป็นแขกรับเชิญนะคะ ก็คลิปที่แล้วก็ลืมพูดนะ <laughs> ก็มาพูดในคลิปนี้เลยถ้าใครอยากจะสนใจไปนะคะ ตอนนี้ก็มีประมาณ 90 กว่าคนแล้วนะคะ ในการที่ สัมมนาที่เชียงใหม่นะคะ ใครที่อยากจะเจอมิมี่ตัวเป็นๆแล้วก็ สัมมนาจัดเต็มนะคะ ก็เชิญได้นะคะ โอเคนะคะ มาเจอกันมากอดกันแล้วก็มาแลกประสบการณ์กันได้นะคะ วันนี้จะพูดกันถึงเรื่องเลิกทาสมนุษยชาติใช่ไหมเลิกทาสมนุษยชาติก็นี่แหละนะคะ ก็คือมิมี่เลือกไทม์ไลน์นะมิมี่โดนออกข่าวสื่อช่องเล็กนะคะ ว่า ล้มล้างศาสนามั่งนู่นนั่นนี่ดูดเงินอะไรเงี้ยที่เป็นลบร้อยลบร้อยลายลบลบลายเขากล่าวหาอะไรมิมี่ก็ไป เถียงกับนักข่าวจนเต็มพื้นที่ของคอมเมนต์วงข่าวตรงนั้นแหละเรียกว่าทัวร์ลงนะคะทัวร์ลงทัวร์แฟนคลับมิมี่ลงนักข่าวคนนั้นนะคะแล้วก็ท้ากันไปท้ากันมานะคะเขาบอกจะเอาลงช่องใหญ่มิมี่ก็แบบท้าไปโหนกระแสเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือแบบว่าสิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือ ถ้ามันจะเป็นไปได้นะคะมันเป็นไปได้ถ้าอย่างนั้นมันก็จะเร่งความเร็วของการตื่นรู้ของคนไทยขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็เสี่ยงในการที่มิมี่ตกเป็นจำเลยทางสังคมนะคะแต่ว่าการมองอย่างเงี้ยนะคะได้นะคะ คนกี่คน คิดถึงมองบวกมองโอกาสแบบนี้ได้คือเอาตัวเองเข้าแลกอะนะคะแบบ เหมือนวีรชนเหมือนแบบ ฉันไม่สนอะไรทั้งสิ้นฉันจะ เห็นความตื่นรู้ของประเทศไทยคนประเทศไทยเป็นใหญ่นะคะแล้วก็คือ ไปออกสื่อหลักใหญ่แล้วก็ จะผลลัพธ์เป็นยังไงก็ช่างอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็คือการตื่นรู้ของประเทศไทยที่มันเพิ่มมากขึ้นครึ่งนึงหรือหลายเท่าเลยนะคะ นั่นแหละค่ะคือซิมิมี่เลือกไทม์ไลน์นี้แล้วก็แล้วแต่สภากาแล็กติกหรือฝ่ายแสงว่าจะจัดมิมี่นะคะจะออกโหนกระแสหรือว่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆค่อยๆเปิดเผยกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามิมี่ก็บอกว่า เธอจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอาไทม์ไลน์นี้เลยแล้วกันตื่นรู้เร็วดีอะไรอย่างเงี้ยมีก็ส่งเรื่องไปเลยนะคะส่งเรื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยช่างมันช่างมันช่างมันฉันไม่สนฉันไม่สน ฉันมีความมุ่งหมายเดียวก็คืออยากให้คนไทยตื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาตัวขั้นแรกนะคะนั่นแหละค่ะก็จึงเรียกว่าได้ว่าเลิกทาสมนุษยชาตินะคะคือคนตื่นรู้เร็วแบบระดับคูณร้อยนะคะคูณร้อยก็คือออกสื่อก็คือประหยัดเวลาชาวแสงนะคะชาวแสงที่ กำลังดำเนินการกำลังทำสิ่งที่เป็นเปิดเผยค่อยๆทุกคนกำลังช่วยกันใช่ไหมมิมี่ก็ย่นเวลาไปเลย นะคะ เรียกอะไรนะหัวหน้าอะไรเรียกว่าอะไร หัวหน้าเผ่าแล้วหรือว่าเรียกว่าอะไรนะ หัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้าน <laughs> ที่แต่จริงเราก็อยากจะเป็นใหญ่กว่านั้นนะคะคือเป็นวีรชนไปเลยนะคะก็คือกอบกู้เอกราชการเลิกทาสของการเป็นทาสของ การอยู่ในเมทริกซ์โลกธาตุที่เป็นมิติที่3นี้ให้เปลี่ยนเป็นยุคใหม่เป็นมิติที่5อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะก็ นะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะใครจะมาร่วมอุดมการณ์ในการสลักชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและประวัติศาสตร์ของโลกนะคะ ก็เชิญได้นะคะ ยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมนะคะก็นั่นแหละค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาทักทายนะคะสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะขอให้ รวยนะคะมีเงิน ล้านนะคะในกระเป๋ามีเงิน10ล้านมีเงิน100ล้านในบัญชีนะคะ แล้วก็ <coughs> คิดสิ่งใดสมปรารถนาคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะแล้วก็มีแต่ความสุขพลังบวกนะคะมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะมีแต่ คนช่วยเหลือนะคะมีแต่สิ่งที่แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในปีนี้และตลอดไปนะคะแล้วก็ขอให้เจอแต่ชัยชนะนะคะเจอแต่สิ่งที่เป็นก้าวข้ามผ่านอะไรก็ได้ที่มันเป็นที่เป็นมรสุมชีวิตขอให้ก้าวข้ามผ่านและผ่านมันไปได้ให้ได้นะคะและขอให้ ไม่เจ็บไม่จนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ มีความสุขอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ได้ไปเที่ยวอยากกินอะไรก็ได้กินอยากเที่ยวที่ไหนก็ได้เที่ยวนะคะตามใจความถี่ได้มีความอิสระนะคะได้มีความรักนะคะใครที่โสดอยู่หรือว่า แฟนเราของระแหงก็ขอให้ มีความรักมีความสุขจากกับความรักหรือครอบครัวหรือลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่คุณอยากได้ความรักจากเขาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอให้ได้ความรักนั้นมาครองแล้วก็ได้สุขสมหมายนะคะนี่คือสิ่งที่ อวยพรของปีนี้ปีเถาะปี 2566 นะคะหรือว่าปี 2023 2023 นะคะมิมี่ก็เมื่อกี้ก็ ศึกษาเรื่องเหรียญโตคริปอะไร currency เหรอ เหรียญคริปโตเหรียญอะไรนั่นแหละนะคะก็คือมนุษย์ต่างคุยกับมนุษย์ต่างดาวบอกมาว่า เงินจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้คุยกับมนุษย์ต่างดาวอันนี้คือคนอนาคตมาบอกนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าใช่แล้วเขาก็บอกด้วยว่าเหรียญอะไรเอ่ยจะใช้ในอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะมิมี่ก็จะแบบกำลังไปศึกษาเกี่ยวกับเหรียญคริปโตตอนนี้เข้าไปดู ในราคาค่าเหรียญเขาแค่ 4 5 6 บาทเอง <laughs> และอีก 20 ปีข้างหน้าน่ะเหรียญนี้มันก็อาจจะเป็นมูลค่าหรือเป็น400อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเหมือนหุ้นอะไรอย่างเงี้ยหุ้นก็จะ ลดน้อยถอยลงหรืออาจจะไม่มีในอนาคตแต่ ไอเหรียญพวกนี้จะมีแทนนะคะแล้วก็ใช้แทนเงินสดใช้ช้อปปิ้งแทนนะคะตอนนี้มันมีการเริ่ม เหรียญพวกนี้นะคะที่เป็นสีทองพวกนี้นะคะเหรียญพวกคริปโตพวกนี้เฉพาะในไทยนะเฉพาะที่ใช้ในไทยและคนไทยเป็นคนตั้งนะคะจะใช้เฉพาะในไทยนะคะไม่เกี่ยวกับ ของโลกของต่างประเทศนะคะก็คือ นะคะก็คือสิ่งที่จะเป็นเรื่องที่จะต้องมีในอนาคตอย่างแน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะมิมี่คุยกับ being 2 being ที่เขาไม่รู้จักกันนะคะแล้วก็ บอกว่าใช่ว่าไม่ได้ใช้เงินกระดาษแล้วจะใช้ไอเหรียญคริปโตนี้แทนนะคะแทนการซื้อขายเลยการซื้อหุ้นของปัจจุบันในอดีตนั้นน่ะก็คือเทรดหุ้นใช่ไหมเอาหุ้นนั้นน่ะมาซื้อของไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ อันนี้คือนวัตกรรมใหม่นะก็คือเหรียญพวกนี้ใช่ไหมเหรียญพวกนี้ก็คือเหรียญคริปโตเหรียญอะไรนู่นนั่นนี่นั่นแหละเหรียญยี่ห้ออื่นๆต่างๆที่มันเพิ่งเริ่มตั้งบริษัท 2-3 ปีในตอนนี้มันจะเป็นการครอบคลุมนะคะการ ใช้กันทุกคนในประเทศในอีก10หรือ20ปีนะคะมันจะก้าวกระโดดเร็วมากนะคะมิมี่ก็พูดไปเหมือน <coughs> การพูดเรื่องของอนาคตที่มันยังมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนแต่ก่อนอะโทรศัพท์เครื่องละ 20,000 แล้วก็แบบใครมีโทรศัพท์โอ้โหโก้เก๋อะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันแล้วแบบว่ามีโทรศัพท์กันทุกคนทั่วประเทศไทยแล้วถ้ามีอินเทอร์เน็ตกันทุกคนทั่วประเทศไทยแล้วก็แบบว่าโทรศัพท์สมัยก่อนจะเห็นหน้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นหน้าทำไงเมียด่าแน่เลยนู่นนั่นนี่ไม่น่าให้มีหรอกแต่พอมีปุ๊บก็ขายของขายสินค้าขายไลฟ์สดขายอะไรเงี้ยจนมายุคปัจจุบันนี้จากแต่ก่อน10 ปีนี่มันก้าวกระโดดเร็วมาก และวันนี้ไมมี่จะมาบอกเรื่องเหรียญคริปโตนี้นะคะใครที่ฟังเป็นมิมี่นะคะคือมนุษย์ต่างดาวอ่ะเขาไม่ให้บอกในการที่เหรียญสกุลนั้นนะคะเพราะว่ามันจะไปเอื้อ ใน บริษัทเขานะคะก็นั่นแหละใครที่สนใจก็ มาถามมิมี่หลังไมค์หรือ MB inbox ของเฟซหรืออะไรก็ได้นะคะแต่มิมี่พูดหลุดไปแล้วใน TikTok เหรียญตัวนี้มีลักษณะของตัวอะไรนะนั่นแหละนะคะ ก็นั่นแหละเหรียญตัวนี้มีลักษณะมิมี่พูดหลุดพูดไปแล้วใน TikTok นะใครอยากรู้นะคะก็คือเหมือนพูดราคาหุ้นน่ะเหมือนหุ้นอะไรปูนซีเมนต์ใน20ปีที่แล้วปูนซีเมนต์ตอนนี้กี่บาทนะ300 400ใช่ไหม ไม่รู้ไม่ได้ดูปูนซีเมนต์เหมือนปูนซีเมนต์ตอนนี้1บาทใน20ปีที่แล้วอะ แต่ตอนนี้ปูนซีเมนต์มัน300-400ใช่ไหมมิมี่ก็พูดเหมือนแบบ ไอ้หุ้นตัวเนี้ยมัน 5-6 บาทในตอนนี้แต่ว่าใน <laughs> ไอเหรียญเนี้ยแล้วก็อีก20ปีมันจะแบบมูลค่ามหาศาลน่ะนะคะนั่นแหละ ใครอยากรู้ก็ถามมานะคะถามหลังไมค์มา มนุษย์ต่างดาว being นะคะอนุญาตให้บอกเป็นคนๆแต่ไม่ให้บอกออกสื่อเพราะว่ามันเป็นการเอื้อให้บริษัทนั้นนะคะมันไม่ใช่ของรัฐบาลนะเหรียญพวกนี้มันเป็นของเอกชนที่เขาก่อตั้งบริษัทมาเข้าใจไหมพอพูดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเอื้อหรือว่าเขาจ้างมาโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เหรียญนี้ก็เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยอยู่นะอ่ะใบแค่นี้แล้วกัน ปัจจุบันนี้เหรียญนี้ก็เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยอยู่ นะคะแต่ว่าเป็นที่หนึ่งในประเทศไทยในราคา1บาท2บาท3บาท4บาท5บาท6บาทอะไรอย่างเงี้ยก็พูดไปแล้วเนาะนะคะนั่นแหละก็ฝากไว้เรื่องเหรียญคริปโตนี่นะคะในการที่อนาคต 10-20 ปีที่จะเปลี่ยนแน่นอนจะไม่ใช้เงินกระดาษแน่นอนแล้วจะใช้เหรียญพวกนี้แทนการซื้อขายแน่นอนเหรียญพวกนี้นะคะจะมีกลุ่ม หรือว่าการซื้อขายกันเป็นแม่ค้าที่จะซื้อใช้เหรียญเนี่ยซื้อขายได้ด้วยนะมันไม่ใช่หุ้นนะหุ้นซื้อไม่ได้เทรดมาเทรดหุ้นเทรดมาแล้วก็แปลงเป็นเงินแปลงเป็นเงินเสร็จแล้วก็ เอาไป ซื้อขายอีกทีใช่ไหมนั่นคือหุ้นนะคะแต่ว่าไอ้เหรียญเนี่ย <coughs> มันจะใช้เหรียญนี้ใช้ซื้อของได้เลยนะคะ ซื้อของนู่นนั่นนี่ได้เลยในการใช้เหรียญเนี่ยนะคะไม่ต้องแปลงเป็นเงินบาทหรือเงินสกุลปัจจุบันที่เป็นเงินกระดาษอีกแล้วนะคะนี่คือนวัตกรรมใหม่ที่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน 1,000,000%นะคะมีหลายบริษัทนะคะ 10-20 บริษัทนะคะก็ไปเลือกที่จะ นำเทรนด์หรือว่าเรียกว่าอะไรนะนำเทรนด์เป็นผู้ที่ตื่นรู้ก่อนหรือเป็นผู้ที่ รู้ทันโลกอ่ะ in trend นะคะที่จะทำให้ ได้รับรู้ถึงความต่อไปในอนาคตมันจะรุ่งเรืองในเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราสามารถไปเปิดร้านค้าก่อนเราสามารถซื้อเหรียญนี้ได้ก่อนในราคาถูกอะไรเงี้ยใน20ปีข้างหน้ามันอาจจะ400บาทหรือ 1,000 บาทต่อ1เหรียญอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มัน 4-5-6 บาทอะไรเงี้ยนะคะใบ้ให้แล้วนะปัจจุบันนี้มันก็เป็นที่1อยู่แล้วนะไปตามหาเองแล้วก็ไปพูดใน TikTok แล้วด้วยเรื่องที่อะไรนะเงินกระดาษจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์เข้าไปดูเองใน TikTok มิมี่อ่ะนั่นแหละมิมี่พูดถึงแล้ว หลุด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 นะคะก็นั่นแหละค่ะก็ หรือใครอยากรู้จริงๆก็ทัก inbox หลังไมค์หลัง IB Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาได้นะคะก็เดี๋ยวจะตอบให้เพราะว่า <coughs> มนุษย์ต่างดาวอนุญาตให้บอกแบบนั้นนะคะโอเคสวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนวันนี้ก็ มีเท่านี้นะคะในการที่ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องดราม่าเนาะใน ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะพูดถึงเราจะต้องเดินทางต่อไปมิมี่ทำ3แพลตฟอร์มนะตอนนี้นะคะ3แพลตฟอร์มคือ YouTube Facebook TikTok นะคะคือเอี้ยวสุดกำลังแล้วตอนนี้ก็คือต้องทำนะคะยังไงก็ต้องทำเอี้ยวสุดกำลังแล้วนะคะในการที่ทำให้มนุษย์ตื่นรู้หรือคนไทยตื่นรู้นะ <laughs> วีรชนนี่วีรชนเป็นนักรบต้องมีบาดแผลใช่เหรอ <laughs> มันไม่ได้ถือไอ้ดาบไปฟาดฟันเหมือนบางระจันกับย่าโมละสินะคะมันคือแบบว่าสงครามโซเชียลอ่ะในที่แบบถล่มด่าคอมเมนต์ด่าทั่วประเทศมันคือสิ่งนี้ในปัจจุบันนะที่คนสามารถฆ่าตัวตายได้หรือว่าล้มละลายหรืออะไรหรือเป็นเฉลยสังคมได้อะไรเงี้ย นะคะ ขอโทษนะคะนั่นก็คือสงครามโซเชียลใช้คอมเมนต์ เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่มีที่จะตกยางออกนั่นแหละมันก็ต้องเป็นวีรชนในยุคนี้แหละใครก็ร่วมอุดมการณ์แบบมีมี่บ้างก็มาเป็นชาวแสงแบบ พุ่งชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเรียกว่าอะไรล่าท้าชนนะคะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นมาร่วมอุดมการณ์ไม่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอ๋อออกสื่อแล้วไป ฉันเป็นยังไงก็ช่างขอให้ คนในประเทศไทยนี่ตื่นรู้ดี <laughs> เพื่อที่จะสร้าง ชื่อสลักจิตไว้ให้กับประเทศไทยว่าฉันนี่แหละเป็นกอบกู้เอกราชเลิกทาสมิติที่3นะคะพูดก็พูดไปก็ขำไปก็นั่นแหละค่ะก็ ใครร่วมอุดมการณ์ก็มาได้นะคะมาล่าท้าชนนะคะมาบ้าบินเหมือนมิมี่ได้นะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะก็นั่นแหละค่ะนั่นก็คือภารกิจอะเนาะมันก็ต้องทำนะคะก็ต้องทำนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะมีเงิน มากกว่า1 ล้านทุกคนในประเทศในแฟนคลับของมิมี่นะคะทุกคนนะคะหรือว่าผู้ที่มาชมมาฟังทุกท่านนะคะและ ไปสืบค้นนะคะไอเหรียญคริปโตเนี่ยนะคะไม่ใช่เหรียญสถานีคริปโตไอเหรียญเนี่ยที่จะใช้ในอนาคตเนี่ยนี่คือสิ่ง ที่คุณจะได้เป็นของขวัญที่มาฟังมิมี่นะคะเพราะว่า มันจะต้องมี1,000,000%ในการใช้เหรียญพวกนี้ที่มันมี10บริษัทเนี่ยที่มันเป็น10หรือ20บริษัทเนี่ยแล้วแต่ที่1ถึงที่20นะคะมันจะมีหลายบริษัทนะคะมันจะต้องใช้1,000,000%ของในอนาคต นะคะคุณมาฟังมิมี่นะคะคุณซื้อตอนนี้คุณซื้อได้1บาท2บาท3บาทแล้วแต่บริษัทนะคะคุณชอบบริษัทไหนคุณก็ซื้อได้เลยนะคะซื้อเก็บไว้นะคะก็คือมันจะใช้แทนหุ้นไปเลยนี่คือเรื่องของโลกอนาคตที่คุณจะได้รับกับมิมี่อย่างเต็มๆนะคะแล้วก็สิ่งที่ ล้ำสมัยทันสมัยนะคะแล้วคุณก็แบบเหมือนที่คุณเสียดายในไอ้ปูนซีเมนต์เมื่อตอน ที่แล้วเมื่อ20ปีที่แล้วแบบ4 5 6 บาทหรือ10บาทหรือ1บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมไม่ซื้อตอนนั้นนะตอนนี้มัน300 400เนี่ยโอ้ยถ้าฉันซื้อสัก พันหุ้นหรือหมื่นหุ้นหรือ1 ล้านหุ้นฉันก็คงเป็นได้กำไรอะไรเยอะมากเลยอะไรเงี้ยจากราคาแต่ก่อนมัน1 บาท2 บาท3 บาทจากนี้นี่พุ่งทะยานไปเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันก็อาจจะไม่มีอยู่ในอนาคตนะไอ้พวกเรื่องพวกหุ้นเนี่ยนะคะแต่มันจะมีเหรียญคริปโตนี้แทนเหรียญไม่ใช่เหรียญยี่ห้อคริปโตไอเหรียญใช้แทนการซื้อขายเนี่ย มันคือ option ดีกว่าหุ้นเพราะว่ามันใช้เหรียญเนี้ยซื้อขายอะไรก็ได้ทั่วประเทศซื้อขายอาหารซื้อขายสินค้าซื้อขาย ของทุกอย่างที่ขายใน Shopee Lazada หรือว่าไอ้ TikTok หรือว่าขายใน YouTube หรือขายใน Facebook ที่คุณยิง ad ขายกันตอนเนี้ยมันจะลงไปอยู่ใน ไอเหรียญบริษัทพวกนี้ทั้งหมดในอนาคตนะคะ <laughs> ไปศึกษาให้ดีนะคะนี่คือของขวัญของมิมี่ที่เป็นแฟนคลับให้คุณนะคะให้คุณ นำเทรนด์ in trend แล้วก็รู้เทรนด์นะคะในการที่โลกอนาคตอันเป็นเงินดิจิตอลนะคะเป็นเงินที่มีเงินอันเนี้ยก็มีดอกเบี้ยเหมือนฝากธนาคารเงินสดเงินกระดาษเลยนะคะเพียงแค่มันเป็นเหรียญเท่านั้นนะคะและตอนนี้นะคะโปรโมชั่นคือถูกมากๆเลยบางเหรียญก็คือแบบยังไม่ถึงบาทอะนะคะแต่บางเหรียญที่มิมี่บอกว่าดังดังในตอนนี้ก็ปาไป6 บาทแล้วนะต่อเหรียญนะอีก20 ปี6 บาทไม่รู้เท่าไหร่นะโอเคนะคะก็ฝากเรื่องเหรียญที่ใช้ เป็นเงินดิจิตอลกับ ทุกๆคนด้วยนะคะที่จะไปเริ่มเรียนไปเริ่มสนใจไปเริ่ม อะไรอะออมเงินหรือเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าอะไรนะเรียกว่า ลงธุรกิจเหรอเรียกว่าอะไร ลงทุนลงทุนนะคะนี่คือการบอกใบ้แล้วนะคะในวิธีรวยอย่างหนึ่งนะคะ ในวิธีรวยอย่างหนึ่งแล้วไอ้เหรียญเนี่ยมันเทรดได้ด้วยนะคะเทรดได้ด้วยนะคะเหรียญเทรดได้เหมือนหุ้นแล้วก็ซื้อขายของได้ทั้งหมด ที่เป็นของนะคะปัจจุบันซื้อได้แค่สินค้านะคะแต่ต่อไปจะซื้อทั้งอาหาร ใช้แทนเงินกระดาษเลยอะ่ะคือทั้งอาหารทั้งปุ๋ยทั้ง เฟอร์นิเจอร์ทั้งซื้อบ้าน จริงๆทั้งซื้อบ้านทั้งซื้อรถทั้งซื้ออาหารทั้งซื้อสินค้าทั้งหมดเหรียญนี่ก็จะซื้อได้ทั้งหมดหุ้นยังซื้อไม่ได้แต่เหรียญนี่ในอนาคตจะเอาไป ซื้อที่ดินซื้อคอนโดซื้อบ้านซื้อรถได้นั่นแหละนะคะมันเป็นที่อะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่แบบใหม่นะคะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะแบรนด์ Mimi Light Lovely นะคะเสื้อมิติที่5นะคะแล้วก็เสื้อโปโลนะคะแล้วก็เสื้อกระเป๋าเดินทางแล้วก็กระเป๋าอเนกประสงค์นะคะก็ใครสนใจก็ add ไลน์ไม่ใช่ add ไลน์ add เฟซบุ๊กนะคะทัก Facebook มานะคะ Facebook ที่อย่างที่ ข้างล่างนี้เอาไว้นะคะ ก็ช่วยอุดหนุน สินค้ามิมี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาอ้อนแฟนคลับนะคะ โอเคนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ bye bye สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้สุขสมหวังและมีความสุขพลังบวกที่สิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะคะ โอเค รักนะจุ๊บจุ๊บรักไม่มีเงื่อนไขนะคะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมเรื่องเหรียญด้วยนะอันนี้คือของขวัญอันล้ำค่าที่มิมี่ให้ทุกคนในแฟนคลับของมิมี่ที่มาชมฟังคลิปนี้นะคะ ก็และก็อีกต่อไปในคลิปต่อไปก็จะอาจจะพูดแซมบ้างนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่คุณได้เปรียบใครนะคะ โอเค เพราะว่านั่นแหละก็คือเป็นสิ่งที่โลกอนาคตที่คุณไม่รู้แต่ว่าคุณรู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือ เหรียญพวกนี้คุณชอบบริษัทไหน คุณก็ซื้อเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น จากวันนี้จนถึง ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณชอบบริษัทไหนนะคะ คุณก็ซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้1,000,000%ในอนาคต 20 ปี หรือมนุษย์ต่างดาวลงมาสอนเองก็จะใช้เหรียญนี้แหละนะคะ ที่บอกว่าอะไรนะ จะให้เงินกันอะไรจะให้เงินกันทั่วโลกอ่ะ ก็จะให้เหรียญเงินตรงนี้แหละ เงินไอเหรียญพวกนี้แหละให้เงินไม่ใช่เป็นเงินกระดาษ จะให้เป็นเหรียญแบบนี้ จะให้คนละกี่ล้านอ่ะ1 ล้านหรือ10 ล้าน100 ล้านก็ได้ แต่จะเป็นเหรียญพวกนี้แทนนะคะ เนื่องด้วยตอนนั้นก็คือจะต้องแบบว่าผ่านมรสุมไอ้แช่แข็งโลกไปแล้วใกล้ๆมนุษย์ต่างดาวลงมาสอนแล้วนั่นแหละก็คืออีกนานนะคะ นั่นแหละก็คือนั่นแหละก็คือสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ นะคะ ก็โอเค บ๊ายบายพูดยืดยาว โอเคจุ๊บๆบ๊ายบาย